ถ้าหากว่าคุณจะต้องกู้เงินจริงๆเนี่ยคุณจำไว้สองอย่างด้วยกันคือหนึ่งไม่โอนก่อนทุกกรณีนะแล้วสองถ้ามีการสมัครกู้เงินผ่านช่องทางออนไลน์อะไรต่างๆที่เขาส่งมาทางข้อความ เอส เอ็ม เอส เนี่ย แบบนี้คุณหยุดเลยหรือไม่คุณก็ตรวจสอบก่อนก็จะดีสมัยนี้มิจฉาชีพเยอะมาก ฉะนั้นให้ระมัดระวังตัวให้มาก คนที่ต้องการใช้เงินถ้าคุณอยากจะได้เงินคุณลองดูที่นี่ไหมถ้าคุณนึกอะไรไม่ออกจริงๆ ที่นี่เป็นสินเชื่อที่ถูกกฎหมายแล้วก็อยู่ในรูปแบบของสินเชื่อพิโกไฟแนนซ์ คุณรู้อยู่แล้วว่าสินเชื่อพิโกไฟแนนซ์เนี่ยนะ เขาค่อนข้างจะโดดเด่นในเรื่องของดอกเบี้ยสูงแต่ว่าก็สูงในกรอบของที่ถูกกฎหมายแล้วกันที่สำคัญเขาอนุมัติง่าย เข้าถึงได้ง่ายกับทุกคนด้วย แล้วถ้าเกิดคุณอยากจะกู้เงินกับสินเชื่อที่เป็นพิโกไฟแนนซ์จริงๆเนี่ยคุณก็ควรจะตรวจสอบข้อมูลของผู้ประกอบการนั้นด้วย ถ้าคุณไม่อยากจะโดนดอกเบี้ยแพงๆไม่อยากจะโดนทวงถามแบบว่าไร้ความปราณี คุณก็ควรจะเลือกสินเชื่อที่มันถูกกฎหมายเอาไว้ อย่างดีเนี่ยมันก็มีความปลอดภัยโปร่งใสแล้วก็เป็นธรรมสำหรับคุณด้วย ใครที่อยากจะกู้เงินในวันนี้บอกเลยว่าคุณเช็คตัวเองนิดนึงว่าคุณมีความสามารถในการผ่อนชำระคืนทุกเดือนหรือไม่ถ้าคุณมีความพร้อมแล้วอยากให้คุณฟังรายละเอียดสักนิดนึง คุณจะได้รู้สึกว่า คุณจะมีความสามารถหรือคุณจะมีโอกาสในการขอกู้เงินนี้บ้างหรือไม่ สินเชื่อในวันนี้เกิดจากที่นี่เลยนะ Money Today เขาก็อยากให้คุณเนี่ยมากู้เงินกับเขานะ เขาจะมีสินเชื่ออย่างหนึ่งสำหรับคนที่มีรายได้แล้วก็รายได้นั้นก็ต้องเป็นรายได้ประจำด้วยนะ เขามีสินเชื่อพนักงานประจำที่คุณเองจะต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป วงเงินที่ให้นะพิโกไฟแนนซ์เนี่ยสูงสุด ห้าหมื่น บาท แต่ว่าการจะอนุมัติได้เท่าไหร่เนี่ยให้ดูคิดตามเกณฑ์เลยนะถ้าต่ำกว่า สามหมื่น คุณก็เอาไปก่อน หนึ่งจุดห้า เท่าเมื่อไหร่ที่คุณมีเงินเดือนมากกว่า สามหมื่น คุณรับไปเลยไม่เกินห้าเท่าแต่เขาจะให้เท่าไหร่ล่ะสองเท่าสามเท่าสี่เท่าแล้วแต่เขาจะพิจารณาเอาเป็นว่าถ้าคุณเป็นบุคคลธรรมดาที่มีงานมีการทำนะคุณมาได้เลยแต่ถ้าคุณไม่ได้มีงานประจำหรือว่า ทำงานแล้วมันไม่ได้เงินประจำเนี่ยถามว่ากู้ได้ไหมก็กู้ได้แต่ว่าจะต้องมีหลักทรัพย์หรือหลักประกันอะไรต่างๆมาให้เขาดูนิดนึงค่อนข้างจะ ยากแล้วก็ซับซ้อนสักหน่อย อีกสิ่งหนึ่งคนที่ทำงานประจำคุณก็ควรจะรับเงินเดือนผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกสิกรไทยแล้วก็ธนาคารกรุงไทยเท่านั้นนะแค่สามแห่ง แล้วการยื่นกู้เนี่ยก็กู้ได้ที่สาขาเท่านั้นก็จะดีนะเพราะว่าเขาเป็นสินเชื่อที่ถูกกฎหมายเนี่ยเขาก็มีสถานที่ในการให้กู้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนถ้าเกิดว่าคุณได้กู้เงินจากช่องทางอื่นๆบอกเลยว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพแล้วล่ะแหมอย่าไปเชื่อเลยอย่างนั้น และอีกอย่างหนึ่ง สิ่งที่สำคัญมากๆ เขาจะรับเฉพาะคนที่มีอาชีพ อยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร ฉะนั้นคนที่เป็นต่างจังหวัดหรือว่าคนที่อยู่นอกพื้นที่อันนี้คุณไม่ต้องเสียใจไป ย้ำเลยนะ อยากให้คุณไปที่สาขาเท่านั้น แต่ถ้าคุณพร้อมจริงๆ คุณชัวร์จริงๆเนี่ย โทรไปสอบถามเขาก่อน เตรียมเอกสารให้ชัดเจนแล้วก็ส่งไปหาเขาที่สำนักงานก็ได้นะ